เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมนะครับ ตีนบาย Channel นะครับผม ก็วันนี้จะมาโปรโมทช่องชิบหายนะครับ ชิบหายแล้วอ่ะ ก็เป็น FC เอ้ยไม่ใช่ก็เป็น ผม FC ครับผมนี่ครับผมคลิปของเขานะ ก็เขาเล่น Among Us นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่น Among Us พรุ่งนี้ครับ ในเวลา
เวลา8
บ่าย 3:30นะฮะ ก็เลยครับผมจะเล่น Among Us กับพี่ครับ รอดูครับเดี๋ยวผมลงคลิปเดี๋ยวไปดูในคลิปพี่นะครับ เขาจะลงพรุ่งนี้นะล่าสุดครับเขาลงคลิปนี้นะครับ นี่ครับชื่อว่าซีปรีโรปิซิต
อันนี้น่ารัก อันนี้หน้าแรก อันนี้หน้าผมผอมหน่อย
ก็นี่ครับผมได้คุยกับ พี่ครับผม นี่ผม โอเคครับ
ทุกคนครับผม
ก็อย่าไปติดตามครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนอาจจะมีคำถามเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ดูไปนะครับผม สนุกดีครับผมคลายเครียด บ๊ายบายครับ